อืม อยากเลือกซื้อกล้องวงจรปิด แต่ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดี แบบ ไอ พี แบบอนาล็อก หรือแบบ robot คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้อธิบายไปถึงความแตกต่างของกล้อง ไอ พี กับกล้องอนาล็อกนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันทั้งทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านการใช้งาน ทั้งด้านการติดตั้ง ทั้งทางด้านความรู้ในการติดตั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจดูสามารถเลื่อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้ว ซึ่งความแตกต่างของกล้องวงจรปิดทั้งสองแบบอย่างคร่าวๆนะครับ กล้อง ไอ พี นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่สูงกว่า เช่น การส่งสัญญาณผ่านสายแลนทำให้มีสัญญาณรบกวนที่น้อย แล้วก็มีสามารถใช้เทคโนโลยีส่งสัญญาณผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ส่วนตัวกล้องอนาล็อกนะครับ เขาก็จะสามารถส่งสัญญาณ ผ่านสัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากดูผ่านมือถือเราสามารถดูผ่านที่เครื่องบันทึกได้ครับ อีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็เป็นกล้อง ไอ พี เหมือนกันครับ ก็ตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกล้อง robot ก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะใช้ความจำจากตัว เอส ดี card ตัวนี้ครับ หรือว่าปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือสามารถบันทึกข้อมูลอยู่บนคลาวด์ได้เลย ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นกล้องอนาล็อกเขาจะราคาถูกนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละตัวกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นกล้องจากเคนโป โปรตัวจริงที่เหนือกว่าทุกแบรนด์นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะมีตัววัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ เหมาะสำหรับการติดตั้งภายนอก ด้านบนนี้สามารถสไลด์ เป็นสามารถกันแดดได้นะครับ ตัวนี้มี เลนส์ขนาด สามจุดหก มิลลิเมตรตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะ ด้วยความที่เขาเป็นกล้องอนาล็อก สังเกตว่าตรงนี้ก็จะเขาจะเสียบสายสัญญาณ อาร์ จี หก แล้วไว้เสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสำหรับจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ตัวต่อไป Hikvision เอช ดี Video หรือว่าก็เป็นกล้อง bullet นะครับ ตัวนี้ก็ ไอ พี หกสิบห้า สามารถติดตั้งภายนอก ตัววัสดุเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ส่วนความแตกต่างของ ตัวกล้อง ไอ พี นะครับ เขาก็จะตรงนี้ก็ไว้เสียบสัญญาณสายแลน ตรงนี้ก็ไว้เสียบอะแดปเตอร์เหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ไอ พี Camera ยี่ห้อ VSTARCAM ตัวนี้นะครับ เขาก็สามารถใช้กับตัว เอส ดี card ตัวนี้สำหรับการบันทึกได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกล้องเพิ่มเติมครับ